รีวิวซิต้าสูตรไหนเหมาะกับใครสูตรไหนขาวสุดมาดูเลยค่ะ
ซื้อขนมชิมแล้วยังรู้ว่าอร่อย แต่ขนาดครีมทาผิวใช้บ่อยกูยังไม่รู้อะไรเลย
แก้บนเลย
ขนาดหลายรสอย่างมาม่ายังไม่สู้สูตรซิต้าเลยพี่ว่าไหม สูตรไหนใช้กับใครวะเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่รู้ว่าใครบ้าครีมทาผิวมันหมองบ้างนะ คือออกสูตรใหม่ไม่ได้เลยจริงๆนะ ต้องได้ลอง ลองไปลองมาแค่เฉพาะซิต้าเนี่ยเกือบจะครบทุกสูตรแล้วนะ ซึ่งใช้อะไรแล้วได้ผลยังไงก็ตามสไตล์กูรูยาหม่องแหละเนาะ หม่องก็อยากจะมารีวิวให้คุณคุณเนี่ยดูกัน คราวนี้รีวิวซิต้านะคะ จริงๆมันมีอยู่ประมาณสิบสองสูตร แต่หม่องว่าสูตรที่เห็นว่ามีขายอยู่จริงเนี่ยน่าจะประมาณสิบสูตรนะ ที่เหลือก็ผลิตนานแล้วเนาะ ก็อาจจะมีบางสูตรที่แบบมันหาไม่ได้แล้วในตอนนี้ ก็เลยเอาเฉพาะแค่สิบสูตรนะคะมารีวิวเฉพาะที่คุณคุณหาซื้อได้ ซึ่งในรีวิวนี้หม่องเช็คราคาคร่าวๆในเน็ตนะคะ แต่ละที่เนี่ยอาจจะราคาไม่เหมือนกันหม่องเคยบอก trick ไปแล้วเนาะว่าครีมทาผิวเนี่ยยิ่งทาบ่อยยิ่งขาวนะคะ คือสามารถที่จะพกติดตัวแล้วทาได้มากกว่าละสองครั้งได้ แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการสครับผิวบ้าง หรือว่าเลี่ยงแดด แล้วก็อาจจะใช้ครีมกันแดดทาตัวด้วยได้เนี่ยค่ะ ยิ่งดีเลย ครีมทาผิวส่วนใหญ่ whitening ที่ใส่ก็จะเป็นตัว niacinamide นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็แทบจะใส่เยอะกว่าทุกสารในสูตรเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยจะมาชูกัน เพราะว่ามันไม่ว้าวไง ซึ่งสำหรับซิต้าที่หม่องจะรีวิวในวันนี้นะคะ ก็ใส่ niacinamide มาทุกสูตรนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันไปทีละสูตรนะ ใครใช้สูตรไหนอยู่หรือว่าเล็งสูตรไหนไว้นะคะ จ้องให้ดีๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ความรู้ไปพร้อมกัน มาเริ่มเลยค่ะ สูตรแรกเป็น ซิตร้า Pearly White ยู วี Extra นะคะ สูตรนี้สูตรเก่าสูตรดั้งเดิมนะ จริงๆสูตรนี้เนี่ยหม่องเคยรีวิวในรวมครีมทาผิวมาแล้วนะคะ เป็นสูตรที่ถูกและดี ซึ่งเป็นสูตรที่เข้าวินด้วยนะ คุณคุณที่ยังไม่เคยดูรีวิวคลิปรีวิวครีมทาผิวขาวนะ ในช่อง GURUCHECK ไปย้อนดูใน YouTube ได้นะคะ ตอนนี้น่าจะ สี่แสนวิวแล้วมั้ง สูตรนี้มี niacinamide ค่ะ ซึ่งเป็นสาร whitening นะคะ เยอะเป็นอันดับสามในสูตรนะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ มี Pearl Powder หรือว่าผงไข่มุกเนาะ มาช่วยลดเม็ดสีผิว โดยมีรายงานว่าสามารถที่จะลดเม็ดสีผิวได้โดยไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ แล้วก็ช่วยผิวชุ่มชื้นแล้วเป็น antioxidant ด้วย Pearl Powder หรือว่าผงไข่มุกเนี่ย คนจีนนิยมมากนะคะคุณ ซึ่งก็มีรายงานว่า Pearl Powder เนี่ยค่ะไปช่วยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวนะ ก็เลยทำให้ผิวเนี่ยค่ะขาวขึ้นได้ สูตรนี้ไม่เน้นกัน ยู วี นะคะ มี Saucy Invocati Extract นะคะซึ่งเป็นสารสกัดจากบัวหิมะค่ะ มีรายงานการทดลองในหนูไมซ์ค่ะ พบว่าสารรูตินที่อยู่ในบัวหิมะเนี่ยช่วยลดการทำลายผิวของรังสี ยู วี บี ซึ่งเป็นรังสีที่ทำให้ผิวแดงแล้วก็อักเสบได้นะคะ สูตรนี้หลังๆมองว่าเริ่มหายากแล้วนะ เขาอาจจะแบบเลิกผลิตไปแล้วมั้ง เนื้อครีมสีขาวไม่เหนอะนะคะ กลิ่นหอมเฉพาะแบบซิต้า ราคา หกสิบสองบาท หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีค่ะ ตกซีซีละ สี่สิบเอ็ด สตางค์ ข้อดีก็คือสาร whitening เขาค่อนข้างโอเคแล้วราคาเขาก็ไม่ได้แรงจนเกินไปเนี่ยค่ะ ลดการทำลายผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเท่าไหร่ รวมถึงอาจจะยังไม่มีสารที่เข้ามาช่วยในการผลัดเซลล์ คือถ้ามีจะโอเคเลย สูตรที่สองเป็น citra aura gel Bright White Aura นะคะ หลอดสีแดงนะ สูตรนี้มีสารช่วยให้ขาวใสที่คิดว่าออกฤทธิ์ได้จริงๆแค่ตัวเดียวนะคะก็คือไนซินาไมด์นะซึ่งเป็นสาร whitening ช่วยทำให้ผิวขาวให้มาเยอะพอๆกับสูตรแรกนะคะอยู่เป็นอันดับสามในสูตรเหมือนกันมีโซเดียม ascorbyl phosphate หรือว่าวิตามินซีที่เสถียรนะจริงๆวิตามินซีเนี่ยช่วยให้ผิวขาวนะแต่หมองมองว่าสูตรนี้ใส่น้อยไปหน่อยคือน้อยกว่าน้ำหอมอีกค่ะคุณคุณก็คงหวังผลได้แค่เรื่องการต้านอนุมูลอิสระเนาะมีสารให้ความชุ่มชื้นผิวเหมือนกับครีมทั่วๆไปนะคะก็พวกกลีเซอรีนโพเพอรินไกลคอลก็ไม่ได้เน้นมากนะคะไม่เน้นกัน ยู วี นะคะมีสารบำรุงผิวที่ช่วยลดการทำลายผิวจากแสงแดดได้นะคือตัว Punica Granatum Fruit Extract ก็คือสารสกัดจากทับทิมนี่แหละเนาะที่เป็นสาร antioxidant นะคะแล้วก็ช่วยป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี จากรูปเป็นรายงานการแสดงผลการออกฤทธิ์ของสารสกัดจากทับทิมที่ลดอาการบวมแดงของผิวนะคะยิ่งทานานๆเนี่ยการแดงอักเสบของผิวก็ลดลงมี Tomato Fruit Extract นะคะหรือว่าสารสกัดจากมะเขือเทศคุณคุณรู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามะเขือเทศเนี่ยช่วยเรื่องผิวเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยมีสารไลโคปีนไปช่วยชะลอความเสื่อมของผิวแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดได้ด้วยสูตรนี้เป็นเนื้อเจลสีแดงใสไม่เหนียวเหนอะหนะนะกลิ่นหอมออกแนวไปทางคล้ายๆลูกอมโอเล่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีค่ะตกซีซีละเจ็ดสิบสองสตางค์ก็ถือว่าแรงอ่ะในบรรดาซิต้าด้วยกันสูตรนี้ whitening ที่ใส่มาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะคะมีสารที่ช่วยลดการทำลายผิวจากแสงแดดด้วยคือเป็นสูตรที่รวมสารสกัดดีๆที่เข้ามาช่วยเรื่องผิวเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่หมองติตรงปริมาณนะหมองรู้สึกว่าสารหลากหลายก็จริงแต่ปริมาณที่ใส่มาเนี่ยค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับราคานะเพราะราคามันเกือบจะสองเท่าของสูตรอื่นๆเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นแบบเจลนะคะใครที่ผิวแห้งเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะแต่หมองว่าเข้ากับหน้าร้อนนะคะคือทาแล้วไม่เหนียวเนื้อนะสูตรที่สามคือ ซิต้า Nutri Serum Light Touch White นะคะเป็นสูตรสาหร่ายวากาเมะนะจริงมันจะออกแนวคือหลอดมันสีขาวอ่ะแต่มันก็จะมีตัวเนื้อเจลสีเขียวๆข้างในแต่นี่คือหมองใช้หมดแล้วอ่ะไม่เหลือแล้วนะคะหลอดมันก็เลยดูเป็นทรงนี้แหละสูตรนี้ใส่สารที่ช่วยให้ขาวใสมาสองตัวนะคะตัวแรกก็คือไนซินาไมด์นะใส่มาเป็นแบบสามเหมือนกับสูตรอื่นๆเนาะแล้วก็มีสารอีกตัวนะคะที่ชื่อ Undaria Pinnatifida Extract หรือว่าสารสกัดจากสาหร่ายวากาเมะนะคะซึ่งมีสารที่ชื่อ fucoidan ไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะก็ไปช่วยลดเม็ดสีผิวนะแล้วก็มีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์แถมช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะคะสูตรนี้ใส่มาเยอะพอสมควรค่ะคุณถือว่าโอเคเลยมีสารให้ความชุ่มชื้นแค่ตัวเดียวนะคะก็คือกลีเซอรีนเนื้อครีมเป็นเจลสีเขียวไม่เหนอะหนะผิวกลิ่นหอมสบายๆค่ะราคาสองร้อยเก้าบาทสามร้อยยี่สิบซีซีตกซีซีละหกสิบห้าสตางค์ข้อดีหมองว่าเขาใส่สารที่เป็น whitening เนี่ยมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแถมสาหร่ายวากาเมะเนี่ยก็มีสรรพคุณที่ช่วยเรื่องผิวอยู่หลายเรื่องนะคะราคาไม่ได้แรงจนเกินไปแต่ถ้าเป็นสูตรเจลแบบนี้เนาะก็สำหรับคนผิวแห้งหมองว่าก็เอาไม่อยู่หรอกแต่ว่าในหน้าร้อนก็อย่างที่บอกค่ะว่าอาจจะทาแล้วเออรู้สึกเย็นสบายผิวดีซึ่งหมองก็โอเคนะคะหมองชอบสูตรที่สี่เป็น Citra Extra White ยู วี Aura Hand and Body Lotion นะคะ สูตรนี้มีสารที่ช่วยบำรุงผิวหลายตัว แต่ที่ช่วยเรื่องขาวใสหลักๆมีอยู่สองตัว ตัวแรกก็คือไนซินาไมด์สูตรนี้ใส่มาเป็นอันดับที่แปดนะ ไม่ได้เยอะเหมือนสูตรก่อนหน้านี้ที่รีวิวนะคะ มี Pearl Extract หรือว่าสารสกัดจากไข่มุกนะคะ ที่ไปช่วยลดเม็ดสีผิวก็ทำให้ผิวขาวขึ้นได้ จริงๆ สูตรนี้มีโซเดียม ascorbyl phosphate หรือว่าวิตามินซีในรูปแบบที่เสถียรด้วยนะ แล้วก็มี citrus lemon juice นะคะ หรือว่าสารสกัดจากมะนาวนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยให้ผิวขาวใส แต่มองว่าใส่มาน้อยไปอะค่ะ คงไปช่วยได้แค่เรื่องของการต้านอนุมูลอิสระซะมากกว่า มีสารให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นของผิวอยู่หลายตัว ที่น่าสนใจมีสองตัวค่ะ ก็คือ hydrolyzed คอลลาเจนแล้วก็ตัว tocopherol acetate นะคะ สูตรนี้มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ นะคะ ป้องกันรังสี ยู วี บี ได้ เนื้อครีมเป็นสีขาวเนาะ ไม่เหนอะหนะผิวนะ ทาแล้วปรับผิวให้ขาวขึ้นมานิดๆเนาะ เพราะว่ามีไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะ กลิ่นก็หอม ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท สี่ร้อย ซีซี ค่ะ ตก ซีซีละ สี่สิบเอ็ด สตางค์ ก็พอๆกับสูตรสีเหลืองที่เป็นไข่มุกเหมือนกัน เป็นสูตรที่หมองว่าไม่ได้เน้นเรื่องขาวใสนะ แต่ข้อดีก็คือมี เอส พี เอฟ มีกันแดดนะ แต่ถ้าออกแดดจัดๆยังไงก็เอาไม่อยู่นะคะ ก็คงต้องทากันแดดด้วย มีสารให้ความชุ่มชื้นผิวหลายตัวคนผิวแห้งใช้ได้ค่ะ แถมราคาก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ สูตรที่ห้าเป็น Sita Pinkish White ยู วี Aura Hand and Body Lotion นะคะ สูตรนี้สูตรนี้คล้ายกับสูตรเมื่อสักครู่ที่รีวิวไปนะคะ ก็คือสูตร Extra White ยู วี Aura นะ ซึ่งสูตรนี้ก็มีสารที่ช่วยให้ขาวใสหลักๆอยู่สองตัวนะคะ ก็คือไนซินาไมด์นะ ใส่มาเป็นอันดับที่สิบเลยนะคะ แล้วก็มี Prunus Lannesiana Flower Extract หรือว่าสารสกัดจากดอกซากุระนะคะ ไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสเนาะ ก็ช่วยผิวขาวขึ้นได้ แต่ว่าใส่มาเป็นอันดับที่สิบเอ็ดน้อยกว่าไนซินาไมด์ซึ่งไนซินาไมด์ก็ถือว่าน้อยแล้วนะคะ สูตรนี้ มี Oryza Sativa Rice Bran Extract แล้วก็ Oryza Sativa Rice Germ Oil นะคะ ก็พวกสารสกัดจากข้าวน้ำมันจมูกข้าวอะไรพวกนี้ค่ะ มีคุณสมบัติช่วยให้ผิวขาวใส ปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่หมองคิดว่าน่าจะพอหวังผลได้ จริงๆแล้วสูตรนี้มีโซเดียม ascorbyl phosphate หรือว่าวิตามินซีนะ มาช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ มีสารให้ความชุ่มชื้นผิวอยู่หลายตัว แต่ที่เด่นๆก็คือ tocopherol acetate แล้วก็ตัว hydrolyzed คอลลาเจน มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ นะคะ ก็ป้องกันรังสี ยู วี บี ได้ เนื้อครีมเป็นสีขาวไม่เหนอะหนะผิวทาแล้วปรับให้ผิวขึ้นมานิดๆนะคะ เพราะมีไทเทเนียมไดออกไซด์คล้ายกับสูตรเมื่อสักครู่กลิ่นก็หอมดีค่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท สี่ร้อย ซีซี ตก ซีซีละ สี่สิบเอ็ด สตางค์สำหรับหม่องเขาไม่ได้เป็นสูตรที่เน้นขาวใส แต่ข้อดีก็คือมีกันแดดแบบที่บอกอะค่ะ แล้วก็มีสารที่ให้ความชุ่มชื้นผิว เพราะฉะนั้นคนผิวแห้งใช้ได้ ถามหม่องว่าสองสูตรนี้ถ้าหม่องต้องเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งเนี่ยหม่องชอบสูตรไหนซากุระน้ำนมข้าวกับ เอส พี เอฟ ยี่สิบ สูตรไข่มุกแล้วก็มะนาวเนี่ยค่ะหม่องชอบที่เป็นซากุระน้ำนมข้าวมากกว่า คือจริงๆสูตรเนี้ยมะนาวเนี่ยก็มีส่วนในการช่วยให้ผิวขาวใสค่ะ แล้วเขามีวิตามินซีด้วยใช่ไหมแต่ว่าวิตามินซีที่อยู่ในครีมทาผิวซึ่งมีส่วนผสมของน้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเสื่อมสภาพไวนะเพราะฉะนั้นอาจจะเห็นผลเรื่องความขาวใสได้จริงยากนะถ้าเทียบกับสูตรนี้ที่แบบใส่สารที่ค่อนข้างจะใส่แล้วเห็นผลได้จริงมากกว่านะคะหมอก็เลยชอบสูตรนี้มากกว่าต่อไปสูตรที่หกค่ะ Sita Pearly White ยู วี Aura Hand and Body Lotion นะคะ จริงๆสูตรนี้หมองใช้ไปสองขวดแล้วนะ อันนี้หมดแล้วนะคะ สูตรนี้มี niacinamide เป็นสาร whitening นะ ใส่มาเป็นลำดับที่ แปด นะคะ มี Pearl Extract หรือว่าสารสกัดจากไข่มุกนะ ไปลดเม็ดสีผิวทำให้ผิวขาวขึ้น มีสาร Morus Alba Root Extract หรือว่าสารสกัดจากรากหม่อน จริงๆ สารสกัดจากรากหม่อนเนี่ยช่วยเรื่องผิวอยู่หลายอย่าง อย่างเช่นลดเลือนริ้วรอยต้านอนุมูลอิสระ ส่วนในเรื่องของความขาวใสเนี่ยก็ไปยับยั้งเอนไซม์ tyrosinase นะ ช่วยผิวขาวขึ้นได้นะคะ ส่วนนี้มีโซเดียม ascorbyl phosphate หรือว่าวิตามินซีในรูปแบบที่เสถียรมาช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีสารให้ความชุ่มชื้นผิวเด่นๆ ก็คือตัว hydrolyzed คอลลาเจนนะคะ มี tocopherol acetate เนาะ เนื้อครีมสีขาวค่ะ ค่อนไปทางเหนอะหนะผิวมากกว่าสูตรอื่นนะสำหรับหม่อง ทาแล้วปรับให้ผิวขาวแล้วก็เรียบเนียนขึ้น เพราะว่าเขามีทั้งไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็มีตัวไมก้านะ กลิ่นหอมแบบซิต้านะคะ ทาแล้วรู้เลย ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาท สี่ร้อย ซีซี ตกซีซีละ ยี่สิบเจ็ด สตางค์ โอ้ทำไมถูกก็ไม่รู้สูตรเนี้ยหม่องหาในเน็ตนะแต่หม่องหาในเว็บของท็อปไม่เจอหม่องดูในเว็บอย่างอื่นนะคะ อันนี้ต้องลองไปเช็คราคาอีกที เพราะว่ามันดูถูกแตกต่างจากสูตรอื่น ข้อดีก็คือเป็นสูตรที่ช่วยเรื่องขาวใส เพราะใส่สาร whitening มาหลายตัว แล้วปริมาณก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แถมมีสารบำรุงที่ช่วยให้ผิวดูสุขภาพดีด้วย มีสารให้ความชุ่มชื้นผิว คนผิวแห้งใช้ได้ แล้วก็ถ้าราคาเท่านี้ หนึ่งร้อยเก้า บาท สี่ร้อย ซีซี เนี่ยก็ถือว่าถูกใช้ได้เลย น่าใช้ค่ะ ต่อไปสูตรที่ เจ็ด นะคะ Sita Natural White ยู วี Aura นะ สูตรนี้นะคะ เป็นมะขามแล้วก็ทานาคา จริงๆ สูตรเนี้ยหม่องใช้ขวดเล็กของเขาอยู่หลายขวดนะ เวลาแบบไปต่างจังหวัดหม่องก็ซื้อพกติดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าขวดทิ้งไปแล้วไม่ได้เก็บไว้ ซิต้าชอบทำสูตรแบบจับคู่กันจริงๆนะคุณคุณ สูตรเนี้ยก็จะไปคล้ายกับสูตรที่หม่องรีวิวเมื่อสักครู่ก็คือแบบตัว Pearly White ยู วี Aura เนี่ยค่ะ อันนี้นะ สูตรนี้มี niacinamide นะคะ เป็นสาร whitening ใส่มาเป็นอันดับที่ แปด ในสูตรนะ มี Limonia acidissima Extract นะคะ หรือว่าสารสกัดจากทานาคานะ ที่มาช่วยผิวขาวใส แล้วก็ช่วยป้องกันผิวจากรังสี ยู วี นะคะ เสริมฤทธิ์ด้วยสารสกัดจากมะขามนะ หรือว่า Tamarindus Indica Extract นะคะ ที่นอกจากจะลดการสร้างเม็ดสีผิวแล้วเนี่ยก็ช่วยผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้เบาๆด้วยนะคะ รูปนี้เป็นรายงานการทดลองการทาสารสกัดจากมะขาม พบว่าในสัปดาห์ที่ สิบสองเนี่ยก็คือทาประมาณ สาม เดือนนะเนาะ ผิวดูเรียบเนียนขึ้น ยืดหยุ่นขึ้นนะคะ มีโซเดียม ascorbyl phosphate นะ มาช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีสารให้ความชุ่มชื้นผิวอยู่หลายตัวที่เด่นๆก็คือ tocopherol acetate แล้วก็ hydrolyzed คอลลาเจนก็คล้ายๆกับสูตรที่รีวิวมา แต่ว่าสูตรนี้ไม่เน้นกัน ยู วี นะคะ เนื้อครีมสีขาวค่อนข้างเหนอะหนะผิวมากกว่าสูตรอื่นๆนะ ก็คือพอๆกับ Pearly White ยู วี Aura ที่รีวิวไปเมื่อสักครู่นะคะ ทาแล้วปรับให้ผิวขาวแล้วก็เรียบเนียนขึ้น เพราะว่ามีทั้งไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ไมก้า กลิ่นก็หอมดีค่ะ ราคาเท่ากันนะ หนึ่งร้อยเก้า บาท สี่ร้อย ซีซี นะคะ ก็ตก ซีซีละ ยี่สิบเจ็ด สตางค์แบบที่หมอว่าก็คือไปลองเช็คราคากันดูอีกทีนะ แต่ว่าหมอเจอในเน็ตแล้วราคาเนี้ยเป็นสูตรที่คล้ายคลึงกับสูตรเมื่อสักครู่ก็คือเน้นให้ขาวใสแล้วก็เน้นให้ผิวสุขภาพดี คนผิวแห้งก็ใช้ได้ ราคาก็ถูกด้วยนะคะ ถามหม่องว่าสองสูตรนี้เทียบกันเนี่ยระหว่างที่เป็นไข่มุกกับมัลเบอรี่หรือว่าทานาคากับมะขามเนี่ยหม่องชอบสูตรไหนมากกว่ากันหม่องชอบทานาคากับมะขามนะ เพราะว่ามะขามเนี่ยมาช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ด้วยเหมือนมันก็ครบเลยค่ะ สูตรนี้มีทั้ง whitening มีทั้ง เอ เอช เอ ที่มาช่วยผลัดเซลล์อะไรอย่างเงี้ยต่อไปสูตรที่แปดนะคะ Sita Sun Protect White นะคะ Hand and Body Lotion นะ เป็นอัลมอนด์นะคะ สูตรนี้ whitening หลักๆมีแค่ตัวเดียวก็คือ niacinamide นะคะ ใส่มาเป็นลำดับที่ สิบ ในสูตรเลย ซึ่งน้อยกว่าสูตรอื่นๆที่รีวิวมานะ มี sweet almond oil นะคะ หรือว่าน้ำมันอัลมอนด์อินเดียนะ ที่มีวิตามินอ ีสูงนะคะ เป็นสาร antioxidant นะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆสูตรนี้ใส่สารที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอีกหลายตัวเลยนะ มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สองบวก เนื้อครีมสีขาวค่ะ ค่อนไปทางเหนอะหนะผิวมากกว่าสูตรอื่นๆ คือหมองว่าพอๆกับ Pearly White ยู วี Aura ทาแล้วปรับให้ผิวขาวแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ เพราะว่ามีไทเทเนียมไดออกไซด์ ไซส์เนี้ยหมองหาราคาไม่เจอ หมองว่าสูตรเนี้ยก็ค่อนข้างเริ่มจะหายากละ หมองเจอไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี หกสิบเก้า บาท ก็ตก ซีซี แล้วประมาณ ห้าสิบเอ็ด สตางค์นะคะ เป็นสูตรที่เน้นเรื่องกันแดด คือกันแดดได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับที่รีวิวในวันนี้นะคะของซิต้า มีสารให้ความชุ่มชื้นผิวอยู่หลายตัวทาแล้วรู้สึกผิวชุ่มชื้นเลยนะคะ คนผิวแห้งใช้ได้เหมาะกับคนผิวแห้ง แต่ว่าไม่เน้นขาว สูตรที่ เก้า ก็คือซิต้า Pinkish White Aura Booster นะคะ สูตรนี้เป็นน้ำตบซิต้านะ สูตรซากุระนะคะสองสูตรสุดท้ายที่หมองจะรีวิวในวันนี้นะคะหมองเคยรีวิวเปรียบเทียบน้ำตบซิต้าไปแล้วนะ สามารถกลับไปย้อนดูได้ แต่เดี๋ยวหมองจะเอามารวมในรีวิวนี้อีกทีนะคะ สูตรนี้มี niacinamide เป็นสาร whitening นะคะ ใส่มาเยอะพอสมควรนะ เป็นอันดับ สาม ในสูตร มี Prunus Lannesiana Flower Extract หรือว่าสารสกัดจากดอกซากุระนะคะ ที่มีคุณสมบัติช่วยเรื่องผิวหลายอย่างนะ ในเรื่องของขาวใสเนี่ยค่ะ ก็มีรายงานว่าสามารถที่จะยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งใช้ในการผลิตเม็ดสีผิวได้ จากการทดลองนะคะ ใช้สารสกัดจากดอกซากุระที่มีความเข้มข้น หนึ่งพัน ไมโครกรัมต่อลิตรนะคะ สามารถที่จะยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ สารสกัดจากซากุระเนี่ยยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและก็ลดการอักเสบของผิวได้ด้วย มี Oryza Sativa Seed Water นะคะ หรือว่าน้ำข้าวนะที่มีสรรพคุณที่ค่อนข้างเยอะนะคะ นอกจากจะช่วยให้ผิวขาวใสแล้วเนี่ยยังมีฤทธิ์เป็น anti aging นะ เป็น antioxidant และก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว สูตรนี้ใส่มาเยอะพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็ยังน้อยกว่า niacinamide นะ มีโซเดียม ascorbyl phosphate นะคะ เป็นวิตามินซีในรูปแบบที่เสถียร ปกติวิตามินซีที่ในซิต้าที่รีวิวมาจะใส่มาน้อยนะ คือแค่ดีดมานะคะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยก็คือใส่มาเยอะพอสมควรนะ มองว่าโอเคเลย มีสารให้ความชุ่มชื้นผิวหลายตัวที่เด่นๆก็เป็น tocopherol acetate นะคะ มี hydrolyzed คอลลาเจนนะ มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะ เป็นที่รู้กันนะคะว่าโซเดียมไฮยาลูโรเนตเนี่ยช่วยผิวชุ่มชื้นแล้วก็เต่งตึง อันนี้เป็นรูปส่วนหนึ่งของงานวิจัยก่อนและหลังใช้โซเดียมไฮยาลูโรเนต ห้าสิบเจ็ด วันนะคะ ก็เห็นว่าพวกรอยเหี่ยวย่นเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะใต้ตาค่อนข้างเห็นได้ชัด เนื้อครีมเขาเป็นเนื้อ essence บางเบานะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะคนที่ผิวแห้งเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะ กลิ่นก็หอมดีค่ะ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี นะ ตก ซีซี ละ หกสิบห้า สตางค์เนาะ คือในช่วงที่โปรโมชั่นดูดีๆนะคะ ราคาไม่ถึง สองร้อย นะ อาจจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้ ข้อดีมองว่าเขาใส่สาร whitening มาเยอะเมื่อเทียบกับครีมทาผิวหลายๆยี่ห้อรวมถึงเทียบกับของซิต้าด้วยกันเองนะคะ คือถ้าใส่สารที่ช่วยผลัดเซลล์มาพวก เอ เอช เอ มาด้วยเลยเนี่ยยิ่ง จะว้าวเลยหมองว่า สูตรที่สิบก็คือ Sita Pearly White Aura Booster Essence นะคะก็จะเป็นน้ำตบซิต้าที่เป็นสูตรไข่มุกนะสูตรนี้ก็คล้ายกับสูตรซากุระเมื่อสักครู่นะคะเป็นน้ำตบเหมือนกันบอกแล้วว่าซิต้าเขาชอบทำสูตรที่เป็นสูตรคู่แฝดอะคือปล่อยมาทีเขาปล่อยออกมาสองสูตรใส่สาร active ที่เด่นๆในแต่ละสูตรแตกต่างกันแต่ว่าสารที่เหลือเนี่ยมองว่าคล้ายกันมากสูตรนี้มี niacinamide ค่ะเป็นสาร whitening นะคะใส่มาน่าจะเยอะพอสมควรก็พอๆกับสูตรซากุระเมื่อสักครู่นะคะมี Pearl Extract หรือว่าสารสกัดจากไข่มุกนะมาช่วยลดเม็ดสีผิวให้ผิวขาวขึ้นนะคะมี Oryza Sativa Seed Water หรือว่าน้ำข้าวเช่นเดียวกับสูตรซากุระนะคะคุณคุณก็มาช่วยให้ผิวขาวใสแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระมีโซเดียม ascorbyl phosphate นะคะมาช่วยเรื่องผิวขาวใสได้ดูจากลำดับในสูตรเนี่ยสูตรนี้น่าจะใส่น้อยกว่าซากุระนะคะที่เหลือก็จะเป็นสารให้ความชุ่มชื้นผิวก็ใกล้เคียงกับสูตรซากุระนั่นแหละก็คือมี tocopherol acetate มี hydrolyzed คอลลาเจนแต่ว่าสูตรไข่มุกเนี่ยเรื่องความชุ่มชื้นจะน้อยกว่าก็คือเขาไม่มีโซเดียมไฮยาลูโรเนตไม่เน้นกัน ยู วี นะคะเนื้อครีมก็เหมือนกันเลยค่ะเป็น essence บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะคนผิวแห้งเนี่ยน่าจะเอาไม่อยู่นะคะกลิ่นหอมราคาก็เท่ากันค่ะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทสี่ร้อยห้าสิบซีซีนะคะตกซีซีละหกสิบห้าสตางค์มองว่ามีความคล้ายคลึงกันมากนะคะกับสูตรซากุระนะก็คือช่วยให้ขาวใสเหมือนกันเพียงแค่เขาเปลี่ยนสาร whitening นะคะก็คือสูตรซากุระก็จะใช้เป็นซากุระใช่ไหมส่วนไข่มุกเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็น whitening ใช้เป็นตัวไข่มุกที่เหลือรายละเอียดคล้ายกันหมดเลยแต่ถามว่าหม่องชอบสูตรไหนมากกว่ากันคือหม่องมองว่าความขาวใกล้กันเพียงแต่ว่าถ้าให้เลือกเนี่ยหม่องคงเลือกเป็นสูตร Pinkish White Aura ก็คือสูตรซากุระนะคะเพราะว่าเขามีสารให้ความชุ่มชื้นผิวก็คือตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะซึ่งในสูตรเนี้ยไม่มีนะคะโดยรวมก็เลยเหมือนจะชอบสูตรนี้มากกว่าคือซิต้าแต่ละสูตรเนี่ยค่ะเขาจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะจะบอกว่าสูตรไหนดีกว่าสูตรไหนเนี่ยอาจจะไม่ถูกซะทีเดียวอาจจะต้องมองว่ามันแล้วแต่แง่ว่าอยากใช้ในเรื่องไหน สำหรับคนที่อยากได้เรื่องขาวใสหมองว่าสูตรที่ดีที่สุดก็คือเป็นซิต้า Pinkish White Aura นะคะเป็นน้ำตบซากุระนะสูตรนี้อย่างที่หมองบอกว่ามันคล้ายคลึงกับสูตรไข่มุกนะแต่ว่ามันมีตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเข้ามาเยอะกว่านะคะ สำหรับใครที่ออกแดดบ่อยอยากใช้ครีมทาผิวแล้วจบไม่อยากใช้ครีมกันแดดก็จะแนะนำเป็นซิต้าสูตร Sun Protect White ตัวนี้ที่เป็นอัลมอนด์อินเดียเนี่ยนะคะเขามี เอส พี เอฟ ยี่สิบ แล้วก็ พี เอ สองบวกนะไม่ได้เน้นเรื่องขาวใสนะคะคุณแต่ว่าสำหรับสูตรนี้คนผิวแห้งใช้ได้เพราะว่าใส่สารให้ความชุ่มชื้นมาเยอะพอสมควรรวมทั้งตัวอัลมอนด์อินเดียเองเนี่ยค่ะก็มีวิตามิน อี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะให้ความชุ่มชื้นดีมากถามมองว่าถ้าไม่ได้ออกแดดจัดแล้วอยากได้กันแดดนิดนึงรวมถึงมี whitening ด้วยค่ะก็จะแนะนำเป็นสูตร Pinkish White ยู วี Aura ที่เป็นซากุระบวกน้ำนมข้าวแล้วก็มี เอส พี เอฟ ยี่สิบ สูตรนี้นะคะ whitening ก็จะเยอะกว่าตัวอัลมอนด์แต่ว่าจะกันแดดได้น้อยกว่าแต่ในเรื่องของความชุ่มชื้นผิวเนี่ยทั้งสองสูตรคือทั้งอัลมอนด์แล้วก็สูตรซากุระน้ำนมข้าว เอส พี เอฟ ยี่สิบ เนี่ยค่ะให้ความชุ่มชื้นผิวได้เหมือนกันคนผิวแห้งใช้ได้แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะสำหรับคนผิวแห้งนะคะก็จะแนะนำเป็นสูตรซิต้ Natural White ยู วี Aura ก็คือมะขามบวกบวกทานาคาสูตรนี้นะ จะมี whitening มากกว่าสูตรที่มีกันแดดนะคะ แล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นผิวอยู่นะ สูตรนี้หมองก็โอเคนะคะ สูตรนี้หมองก็ใช้ใช้เยอะใช้บ่อย ส่วนคุณคุณที่ใช้สูตรไหนอยู่ก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะคะ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยายหม่องก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์รวมถึงกดกระดิ่งนะคะด้วย ใครที่มีคำถามต้องการจะปรึกษาการเลือกอาหารเสริมเครื่องสำอางตามหลักการแพทย์กับเภสัชกร ขอให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube ขอเป็น YouTube นะคะสำหรับวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ